สวัสดีค่ะ ในหน้าข่าวต่างประเทศในช่วงหลายปีที่ผ่านมา คงแทบเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไม่ได้ยินชื่อของ Elon Musk อภิมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในโลก เจ้าของแบรนด์เทสลาและโซเชียลมีเดียอย่าง X อีกทั้งยังสร้างสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆให้กับโลกของเราอีกมากมาย และเริ่มมีอิทธิพลมากขึ้นเรื่อยๆ จนเป็นที่น่าจับตามองนะคะ แต่หลายๆคนอาจไม่ทราบว่าทำไมเขาถึงประสบความสำเร็จสูงขนาดนี้ เขามีวิธีคิดอย่างไร และเขามีแผนการอะไรในอนาคต ในวันนี้แคทจะมาเล่าเรื่องที่ไม่ธรรมดาของ Elon Musk ให้ทุกๆคนได้ทำความรู้จักไปพร้อมกัน ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ชีวิตวัยเด็กและการศึกษา Elon Musk เกิดในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตรงกับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ที่เมืองพริทอเรีย ในประเทศแอฟริกาใต้ แม่ของเขาเป็นชาวแคนาดาเชื้อสายดัช ส่วนพ่อของเขามีเชื้อสายอังกฤษ ทั้งคู่มีลูกด้วยกันสามคน โดยมีอีลอนเป็นลูกคนโตค่ะ พ่อของเขาประกอบอาชีพเป็นวิศวกร นักบิน และนักธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์และอัญมณี ส่วนแม่ของเขาเป็นนางแบบและนักโภชนาการ ทำให้ครอบครัวของเขาถือว่ามีฐานะค่อนข้างดีเลยล่ะค่ะ อีลอนเติบโตที่เมืองพริทอเรีย โดยในตอนเด็กเขาเริ่มฉายแววการเป็นนักธุรกิจ ด้วยการชวนน้องชายไปเดินเร่ขายช็อกโกแลตตามบ้าน แต่หลังจากที่พ่อแม่ของเขาหย่าจากกันในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ อีลอนก็ตัดสินใจอยู่กับพ่อของเขา ทว่าในภายหลังเขากล่าวว่าเขาตัดสินใจผิดพลาดอย่างมาก เพราะความสัมพันธ์ของเขากับพ่อไม่สู้ดีนัก เขามักจะเล่าถึงวัยเด็กของตัวเองว่าเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากจากการถูกบูลลี่หลายครั้ง และการป่วยเป็นโรค Asperger Syndrome ทำให้เขามีปัญหาในการเข้าสังคมค่ะ วันหนึ่ง อีลอนมีเรื่องกับเพื่อน เขาถูกเหวี่ยงลงพื้น และถูกซ้อมจนต้องเข้าโรงพยาบาล เขาเล่าให้ฟังในภายหลังว่า เมื่อออกจากโรงพยาบาล เขาถูกพ่อต่อว่าอย่างรุนแรงเป็นเวลานับชั่วโมง ว่าเขาเป็นคนไม่ได้เรื่องและไร้ค่า อย่างไรก็ตาม พ่อของเขาก็ปฏิเสธเรื่องดังกล่าว และได้โต้แย้งว่าอีลอนเป็นคนผิดที่ไปหาเรื่องเพื่อนก่อน ด้วยการพูดว่า stupid หรือโง่ ทั้งที่เพื่อนคนดังกล่าวเพิ่งสูญเสียพ่อไปจากการทำอัตวินิบาตกรรมค่ะ ในช่วงวัยรุ่น อีลอนมักใช้เวลาไปกับการอ่านหนังสือ โดยเขาโปรดปรานการอ่านนิยายเช่น Lord of the Rings และเรื่องราวที่เต็มไปด้วยจินตนาการ เช่น นิยายวิทยาศาสตร์ นอกจากนี้ อีลอนยังเริ่มแสดงอัจฉริยภาพในด้านเทคโนโลยี ด้วยการเขียนโปรแกรมเกมด้วยตัวเองตั้งแต่อายุ สิบสอง ปี และสามารถขายได้ถึง ห้าร้อย ดอลลาร์เลยล่ะค่ะ เมื่ออีลอนมีอายุได้ สิบเจ็ด ปี เขาตัดสินใจย้ายไปประเทศแคนาดา ซึ่งเป็นถิ่นฐานเดิมของแม่ และได้รับสัญชาติแคนาดาตามแม่ของเขา โดยในช่วงแรกเขาได้ไปทำงานในฟาร์มเพื่อหาเงิน สองปีต่อมา เขาได้เข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยควีนในแคนาดา และต่อมาได้โอนย้ายไปเรียนที่มหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียในสหรัฐอเมริกา จนได้รับปริญญาตรีสาขาเศรษฐศาสตร์และฟิสิกส์ ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ทั้งนี้ในระหว่างที่เรียนเขาก็ทำงานรับจัดปาร์ตี้ และเขียนหนังสือเกี่ยวกับเทคโนโลยีขายไปด้วย อีกทั้งยังได้ไปฝึกงานที่ซิลิคอนวัลเลย์ซึ่งเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีของอเมริกา โดยในตอนนั้นกำลังอยู่ในยุคที่เรียกว่าอินเทอร์เน็ตบูมค่ะ หลังจากเรียนจบ เขาได้รับการตอบรับเพื่อเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยอันดับต้นๆของประเทศ แต่ทว่าหลังจากเรียนได้เพียงสองวัน เขาก็ได้ลาออกจากมหาวิทยาลัยเพื่อมาทำธุรกิจแทนค่ะ การทำธุรกิจจนประสบความสำเร็จ ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า อีลอน มัสก์ได้เปิดบริษัทชื่อว่า ซิป ทู ร่วมกับน้องชายและเพื่อนของเขา โดยเช่าออฟฟิศเล็กๆแห่งหนึ่งในแคลิฟอร์เนีย ทำงานเขียนโปรแกรมและสร้างเว็บไซต์ ในช่วงนั้นเอง วีซ่าของอีลอนและน้องชายก็หมดอายุ ทำให้ทั้งสองมีสถานภาพที่ผิดกฎหมาย แต่เขาก็ยังคงทำงานต่อไป จนกระทั่ง ซิป ทู ได้เซ็นสัญญากับนิตยสารชื่อดังคือ The New York Times และ Chicago Tribune อย่างไรก็ตาม อีลอนไม่สามารถมีตำแหน่งเป็น ซี อี โอ ได้ เนื่องจากปัญหาด้านวีซ่า ทำให้เขามีหุ้นอยู่เพียง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หลังจากเปิดบริษัทได้ สี่ ปี ซิป ทู ก็ถูกซื้อกิจการโดย Compaq ในราคา สามร้อยเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ และอีลอนได้ส่วนแบ่งอยู่ที่ ยี่สิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ หลังจากขาย ซิป ทู ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อีลอนได้ใช้เงิน สิบสอง ล้านทำการก่อตั้งบริษัท เอ็กซ์ ดอท คอม ซึ่งให้บริการทางการเงินออนไลน์ และเป็นหนึ่งในธนาคารออนไลน์แห่งแรกที่ได้รับการรับรองจากทางการ โดยมีลูกค้ามากกว่า สองแสน ราย อย่างไรก็ตาม ถึงแม้เขาจะเป็นผู้ก่อตั้งบริษัท แต่กรรมการบริษัทก็มองว่าเขายังไม่มีประสบการณ์มากพอที่จะเป็น ซี อี โอ จึงให้คนอื่นเข้ามารับตำแหน่งแทนค่ะ ในปีคริสต์ศักราช สองพัน เอ็กซ์ ดอท คอม ได้ควบรวมกับ Confinity ซึ่งเป็นคู่แข่งสำคัญ ทำให้ได้ระบบการชำระเงินออนไลน์ยอดนิยมที่เรียกว่า PayPal มาเป็นของบริษัท โดยหลังจากการควบรวม Elon Musk ก็ได้รับเลือกให้เป็น ซี อี โอ แต่ทว่าวิสัยทัศน์ของอีลอนที่เชื่อมั่นในระบบปฏิบัติการของ Microsoft มากกว่าระบบ Unix และการที่บริษัทเริ่มมีปัญหาทางเทคนิคหลายอย่าง ทำให้กรรมการบริษัทขับเขาออกจากตำแหน่งอีกครั้ง ต่อมาในปีคริสต์ศักราช สองพันสอง PayPal ถูกซื้อโดย eBay ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ โดยอีลอนซึ่งมีหุ้นเยอะที่สุดได้รับส่วนแบ่งประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ จากเศรษฐีสู่อภิมหาเศรษฐี ในปีคริสต์ศักราช สองพันสอง หลังจากให้ความสนใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีอวกาศมาได้สักระยะหนึ่ง อีลอน มัสก์ใช้เงิน หนึ่งร้อย ล้านเหรียญของตัวเองก่อตั้งบริษัท SpaceX โดยดำรงตำแหน่งเป็น ซี อี โอ และหัวหน้าวิศวกร บริษัทของเขาผลิตจรวดลำแรกชื่อ Falcon วันได้สำเร็จในปีคริสต์ศักราช สองพันหก ถึงแม้ยังไม่สามารถส่งขึ้นไปถึงระดับวงโคจรได้ แต่ก็ได้รับความสนใจจาก นาซา จนได้เซ็นสัญญากัน อย่างไรก็ตามนะคะ จรวดยังคงล้มเหลวที่จะขึ้นสู่วงโคจรอีกสองครั้ง จนทำให้อีลอนเกือบจะล้มละลายทางการเงิน แต่โชคดีที่ในปีคริสต์ศักราช สองพันแปด จรวด Falcon วัน ก็สามารถเดินทางสู่วงโคจรได้สำเร็จ ทำให้ได้รับการเซ็นสัญญามูลค่า หนึ่ง พันหกร้อย ล้านเหรียญสหรัฐกับ นาซา เพื่อเดินหน้าทำจรวดและยานอวกาศ และสามารถผลิตยานดราก้อน ซึ่งเป็นยานอวกาศเพื่อการพาณิชย์ได้สำเร็จเป็นครั้งแรกในปีคริสต์ศักราช สองพันสิบสอง ค่ะในปีคริสต์ศักราช สองพันสิบห้า บริษัท SpaceX ได้เริ่มจัดทำดาวเทียมในนาม Starlink และในปีคริสต์ศักราช สองพันสิบเก้า ก็สามารถผลิตดาวเทียมเพื่อนำมาใช้ในอวกาศได้ประมาณ หกสิบ ดวง และมีมูลค่าโดยรวมประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐ อย่างไรก็ตาม บริษัทของเขาก็ถูกวิจารณ์โดยสมาคมดาราศาสตร์ว่า ดาวเทียมของเขาปิดมุมมองในอวกาศ และยังเพิ่มโอกาสที่จะเข้าชนยานอวกาศอีกด้วยค่ะในปีคริสต์ศักราช สองพันสี่ อีลอน มัสก์เข้าลงทุนในบริษัทเทสลาจนมีหุ้นมากที่สุด ทำให้เขาได้รับตำแหน่งประธานกรรมการบริษัท ต่อมาเมื่อบริษัทเริ่มมีปัญหาทางการเงินในปีคริสต์ศักราช สองพันเจ็ด เขาได้เลิกจ้างผู้บริหารและเข้าทำงานเป็น ซี อี โอ และยังดูแลการออกแบบสินค้าด้วยตัวเอง โดยในปีคริสต์ศักราช สองพันแปด เทสลาเปิดตัวรถสปอร์ตพลังงานไฟฟ้าที่ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเป็นรุ่นแรก ชื่อว่า Roadster ออกสู่ตลาด จากนั้นในปีคริสต์ศักราช สองพันสิบสอง ทางเทสลาได้เปิดตัวรถไฟฟ้าอีกหลายรุ่น เช่น โมเดล S ซึ่งเป็นรถซีดาน และโมเดล X ซึ่งเป็นรถแบบ crossover สองปีต่อมา เทสลาได้นำเสนอรถที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดทั่วไปมากขึ้น ชื่อว่าโมเดล ทรี และได้กลายเป็นรถไฟฟ้าแบบ plug-in ที่ขายดีที่สุดในโลก ในปีคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบ โดยขายได้มากกว่า หนึ่ง ล้านคัน ในปีคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด ในขณะเดียวกัน รถโมเดล Y ซึ่งเป็นรถ crossover ได้กลายเป็นรถไฟฟ้าที่มียอดขายสูงสุดในปีคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบสาม นอกจากนี้ อีลอน มัสก์ยังได้ขยายธุรกิจไปสู่รถบรรทุกที่เรียกว่า Cybertruck และขยายโรงงานผลิตรถยนต์ที่ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่เรียกว่า Gigafactories ด้วย ทำให้มูลค่าหุ้นของ Tesla เพิ่มขึ้นอย่างมาก และเป็นหนึ่งในหกบริษัทในอเมริกาที่มีทุนสูงถึง หนึ่ง ล้านล้านเหรียญสหรัฐในปีคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งนี้ Tesla เริ่มเปิดตัวหุ่นยนต์รุ่นแรกที่ชื่อว่า Optimus ในปีคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบสอง และมีแผนจะไปลงทุนในอินเดียด้วยค่ะ การถูกฟ้องและการซื้อ Twitter ในปีคริสต์ศักราช สองพันสิบแปด อีลอน มัสก์ถูกฟ้องร้องโดย เอส อี ซี ซึ่งเป็นคณะกรรมาธิการผู้ดูแลตลาดหุ้นสหรัฐในข้อหาที่ใช้ Twitter ส่งข้อความเกี่ยวกับหุ้น Tesla ที่สร้างความเสียหายต่อผู้ลงทุน แต่ภายในเวลาเพียง สอง วัน อีลอนก็สามารถไกล่เกลี่ยกับทาง เอส อี ซี ได้ โดยจ่ายค่าปรับส่วนตัว ยี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐ และค่าปรับของบริษัทอีก ยี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐ ทั้งนี้เขาไม่ได้ทำการยอมรับหรือปฏิเสธข้อหานี้แต่อย่างใด อีกทั้งยังกล่าวในภายหลังว่าเขาไม่เคยเสียใจกับการทวิตข้อความดังกล่าว ต่อมาในปีคริสต์ศักราช สองพันสิบเก้า และ สองพันยี่สิบ อีลอนก็ได้ทวิตข้อความลักษณะเดิมอีก เช่น การเล่าถึงแผนการผลิตและราคาหุ้นของเทสลาซึ่งเป็นการละเมิดข้อตกลงที่ทำกับ เอส อี ซี ซ้ำถึงสองครั้งค่ะ จริงๆ แล้ว อีลอน มัสก์มีแนวคิดที่จะซื้อ Twitter มาตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช สองพันสิบเจ็ด หลังจากซื้อ เอ็กซ์ ดอท คอม บริษัทเก่าของเขากลับมาจาก PayPal ทั้งนี้ อีลอนเคยกล่าวเอาไว้ว่าเขาต้องการเห็นอิสรภาพในการแสดงความคิดเห็นในโลกออนไลน์ของ Twitter และต้องการสร้างแอปพลิเคชัน X ที่สามารถทำได้ทุกอย่างในแอปเดียว หรือที่เรียกว่า Super App ดังนั้นหลังจากถูกฟ้องร้องในเรื่องการทวีตข้อความ อีลอนจึงเริ่มเข้าซื้อหุ้นของ Twitter ในปีคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบสอง จนกลายเป็นผู้ถือหุ้นสูงสุด และหลังการเจรจาหลายครั้ง เขาก็สามารถซื้อ Twitter ได้สำเร็จ การเคลื่อนไหวนี้ทำให้ราคาหุ้นของ Twitter ไต่ขึ้นสูงสุดในทันทีเลยล่ะค่ะ หลังจากการเข้าเป็นเจ้าของ Twitter ได้ไม่นาน อีลอน มัสก์ได้ไล่ ซี อี โอ และผู้บริหารออกหลายคน อีกทั้งยัง lay off พนักงานอีกเป็นจำนวนมาก จากนั้นเขาก็เปลี่ยนชื่อแอปพลิเคชันเป็น X และเข้ารับตำแหน่ง ซี อี โอ ค่ะ เขาริเริ่มระบบพรีเมียมที่ผู้เป็นสมาชิกจะไม่ต้องเห็นโฆษณา และมีนโยบายส่งเสริมอิสระในการแสดงความคิดเห็น โดยลดการตรวจสอบข้อความต่างๆ อีกทั้งยังยกเลิกการแบนหลายๆ account ที่เคยถูกสั่งปิดไปก่อนหน้านี้ ทั้งนี้หน่วยงานของรัฐได้รายงานว่า หลังการเข้าครอบครองของ Elon Musk Twitter ได้เปิดโอกาสให้พวกหัวรุนแรงเข้าใช้ระบบ และทำให้มีข้อความแสดงความเกลียดชังเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากค่ะในปีคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบสอง และ สองพันยี่สิบสาม เกิดปัญหาหลายอย่างเรื่องข้อมูลใน Twitter เช่นการเปิดเผยข้อมูลภายในของรัฐบาล และ เอฟ บี ไอ เพื่อใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง ผู้ใช้งาน Twitter เริ่มเรียกร้องให้ Elon Musk ออกจากตำแหน่ง ซี อี โอ ซึ่งเขาเองก็ได้ทำตามเสียงเรียกร้องในปีคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบสาม และเปลี่ยนบทบาทมาดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบริษัท และประธานฝ่ายเทคนิคแทน อย่างไรก็ตาม ราคาหุ้นของ Twitter ก็ลดลงไปเรื่อยๆ จนเหลือไม่ถึงครึ่งหนึ่งของราคาในตอนที่อีลอนเข้ามาซื้อใหม่ๆค่ะ ธุรกิจอื่นๆ และแผนงานในอนาคต ในปีคริสต์ศักราช สองพันหก อีลอน มัสก์เคยให้ทุนกับบริษัท Solar City ของลูกพี่ลูกน้องของเขา และในปีคริสต์ศักราช สองพันสิบสาม บริษัทนี้ก็ได้กลายเป็นบริษัทผู้สร้างระบบพลังงานแสงอาทิตย์ที่ใหญ่เป็นอันดับสองของสหรัฐ ต่อมาในปีคริสต์ศักราช สองพันสิบหก เทสลาก็ได้เข้าซื้อ Solar City ในราคา สองพัน ล้านเหรียญสหรัฐ เพื่อนำมาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Tesla Energy แต่ทว่าการเคลื่อนไหวนี้ทำให้หุ้น Tesla ตก เพราะ Solar City มีปัญหาภายใน เป็นเหตุให้ Elon Musk ถูกผู้ถือหุ้นฟ้องร้องว่าดำเนินการเพื่อประโยชน์ส่วนตัว ซึ่งทำให้ผู้ถือหุ้นเทสลาเสียหาย อย่างไรก็ตาม อีลอนก็ชนะคดีดังกล่าวหลังถูกสอบสวนอยู่ สอง ปีค่ะ ในปีเดียวกัน อีลอน มัสก์ร่วมก่อตั้งบริษัท Neuralink ซึ่งเป็นบริษัทระบบประสาทเพื่อเชื่อมโยงกับการพัฒนาปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ด้วยทุน หนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ โดยมีเป้าหมายในการใช้เทคโนโลยีมาช่วยรักษาผู้ป่วยทางสมอง เช่น โรคอัลไซเมอร์ และการเป็นอัมพาต ด้วยการบูรณาการสมองมนุษย์เข้ากับระบบ เอ ไอ โดยฝังเครื่องมือไว้ในสมองของผู้ป่วย อย่างไรก็ตามนะคะ ในระหว่างงานวิจัยโดยใช้สัตว์ทดลอง บริษัทของเขาถูกวิจารณ์ว่าใช้เทคโนโลยีที่อาจทำให้มนุษย์ต้องสูญพันธุ์ นอกจากนี้ก็ยังโดนกล่าวหาว่าทารุณสัตว์ เนื่องจากมีหลายตัวต้องตายโดยไม่จำเป็น อย่างไรก็ตาม องค์กรการอาหารและยาของสหรัฐ หรือ เอฟ ดี เอ ก็ได้อนุญาตให้ Neuralink เดินหน้าทำการทดลองในคนได้ในปีคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ทั้งนี้ อีลอน มัสก์ แสดงความสนใจในเทคโนโลยี เอ ไอ มาโดยตลอด โดยในปีคริสต์ศักราช สองพันสิบห้า เขาได้ร่วมสมทบทุนในการก่อตั้ง OpenAI ซึ่งเป็นองค์กรวิจัยที่ไม่แสวงหากำไร ที่มีเป้าหมายในการพัฒนา เอ ไอ ที่ปลอดภัย และมีประโยชน์ต่อมนุษยชาติ โดยไม่ขึ้นกับรัฐบาลหรือองค์กรใดองค์กรหนึ่ง โดย OpenAI นี้เป็นผู้สร้าง ChatGPT และ DALL-E ที่กำลังเป็นที่นิยมในปัจจุบัน อย่างไรก็ตาม เขาได้ลาออกจากบอร์ดบริหาร เนื่องจากเกรงว่าบทบาทจะขัดแย้งกับงานของ Tesla ที่กำลังพัฒนา เอ ไอ เช่นกัน ทั้งนี้ในปีคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบสาม Elon Musk เปิดตัว เอ็กซ์ เอ ไอ ซึ่งได้ทีมงานมาจาก Google และ OpenAI มาร่วมพัฒนา เอ ไอ ที่ทำงานได้คล้ายกับ ChatGPT และได้ฟ้องร้อง OpenAI ว่าละเมิดข้อตกลงที่ว่าจะกระทำการโดยไม่หวังผลกำไร และให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของผู้ใช้งานค่ะ นอกจากงานด้านพลังงานทางเลือกและ เอ ไอ แล้ว ในปีคริสต์ศักราช สองพันสิบเจ็ด Elon Musk ยังได้ก่อตั้งบริษัทชื่อ Boring Company เพื่อทำงานด้านการสร้างอุโมงค์ใต้ดิน เพื่อให้พาหนะเคลื่อนที่ได้ด้วยความเร็วสูง ที่จะนำมาแก้ไขปัญหารถติดให้กับเมืองใหญ่ โดยในปีคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด อุโมงค์แรกก็เสร็จสมบูรณ์ที่ลาสเวกัส และมีแผนจะขยายต่อไปค่ะจริงๆ แล้ว Elon Musk ก็มีไอเดียที่ยังไม่ประสบความสำเร็จด้วยเช่นกันนะคะ เช่นการคิดค้นรถไฟพิเศษที่เรียกว่า Hyperloop โดยรถไฟจะวิ่งด้วยความเร็วสูงในอุโมงค์แทนการเดินทางแบบเดิมๆ เพื่อให้ผู้คนสามารถเดินทางได้เร็วขึ้น และประหยัดขึ้นในระยะทางไกลๆ เช่นการข้ามรัฐ แต่อย่างไรก็ตาม หลังจากเริ่มโครงการในปีคริสต์ศักราช สองพันสิบเจ็ด โครงการก็ได้ยุติลง โดยไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด แต่คาดว่าจะมีปัญหาด้านความปลอดภัยค่ะ ชีวิตส่วนตัว สไตล์การทำงาน และบทบาททางการเมือง ในปีคริสต์ศักราช สองพัน อีลอน มัสก์ แต่งงานกับภรรยาคนแรก จัสติน มัสก์ เธอเป็นชาวแคนาดา ซึ่งพบกันตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยควีน แต่ก็หย่าจากกันหลังแต่งงานได้ แปด ปี เธอเคยกล่าวถึงอีลอนว่าเป็นคนที่ไม่ยอมให้ใครปฏิเสธ ชอบแข่งขัน และจะต้องเป็นผู้นำอยู่เสมอ จากนั้นเขาก็แต่งงานอีกสองครั้งกับดาราชาวอังกฤษชื่อ ทาลูล่า ไรลี่ แล้วก็จบลงด้วยการหย่าทั้งสองครั้งในปีคริสต์ศักราช สองพั พันสิบสอง และ สองพันสิบหก ค่ะ ตั้งแต่นั้นมาเขาก็ไม่ได้แต่งงานอีก แต่มีความสัมพันธ์กับผู้หญิงหลายคน รวมทั้งการเคยเดทกับดาราฮอลลีวูด อย่างแอมเบอร์เฮิร์ดอยู่หลายเดือนด้วย ทั้งนี้ อีลอนมีลูกรวมทั้งหมดจำนวน สิบสอง คน ทั้งจากภรรยาที่แต่งงานและไม่ได้แต่งงานค่ะ ถึงแม้ชีวิตการทำงานของอีลอนจะประสบความสำเร็จอย่างสูงสุด แต่ในชีวิตส่วนตัวเขามีความสัมพันธ์ที่ย่ำแย่กับลูกชายคนโต ซึ่งเป็นผู้หญิงข้ามเพศ ทั้งสองมีความขัดแย้งกันอย่างรุนแรงในเรื่องการเปลี่ยนแปลงเพศ จนลูกชายของเขาถึงกับเปลี่ยนชื่อและนามสกุล เนื่องจากไม่อยากเกี่ยวดองกับเขา ส่วนอีลอนเองก็เคยกล่าวว่าลูกชายคนนี้ได้ตายจากเขาไปแล้วค่ะในส่วนของบุคลิกภาพและสไตล์การทำงาน คนใกล้ชิดมักกล่าวว่าเขาเป็นคนที่ลงรายละเอียดอย่างมากในทุกๆเรื่อง หรือที่เรียกว่า Micro Manager ขณะที่ตัวเขาเองเรียกตัวเองว่า Nano Manager ค่ะ นอกจากนี้ อีลอน มัสก์ ยังเป็นที่กล่าวถึงในฐานะที่เป็นคนมั่นใจในตัวเองสูงมาก และตัดสินใจด้วยตัวเองมากกว่าที่จะฟังความคิดเห็นของคนอื่น เขายังสนับสนุนให้พนักงานของเขาทำงานแบบเป็นตัวของตัวเอง และไม่ต้องฟังหัวหน้างานมากเกินไปอีกด้วย อีกลักษณะหนึ่งที่น่าสนใจของอีลอนก็คือ การเป็นคนที่ใช้สัญชาตญาณมากกว่าการวางแผน ทำให้เขาเป็นคนที่คาดเดาได้ยากและเปลี่ยนใจอยู่บ่อยๆค่ะ ในการสื่อสารองค์กร อีลอน มัสก์ จะอีเมลถึงลูกน้องทุกๆคนด้วยตัวเอง โดยไม่ผ่านผู้ช่วยหรือเลขา บางครั้งเขาจะให้รางวัลคนที่วิจารณ์นโยบายอย่างมีประโยชน์ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็มีชื่อเสียงในด้านลบ เช่น บ้างาน ฉุนเฉียวง่าย ด่าทอ และไล่คนออกตามอำเภอใจ ซึ่งในกรณีนี้เขาได้เลิกจ้างประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนพนักงานเทสลาในปีคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ถึงแม้เขาจะถูกวิจารณ์ว่าเป็นคนที่ไม่เห็นอกเห็นใจผู้อื่น และมีพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้องในหลายๆเรื่อง แต่ก็มีผู้ที่ชื่นชมเขามากมาย จากความสำเร็จและสิ่งประดิษฐ์ล้ำสมัยต่างๆที่เขาสร้างขึ้น อีกทั้งการเคลื่อนไหวที่เป็นประโยชน์ เช่นการเรียกร้องให้ เอ ไอ ถูกใช้อย่างปลอดภัย และห้ามนำไปใช้ด้านความรุนแรงหรืออาวุธ รวมถึงการเป็นห่วงมนุษยชาติเกี่ยวกับปัญหาโลกร้อน และเริ่มมีแนวคิดที่จะสร้างที่อยู่อาศัยบนดาวอังคาร อีกทั้งยังพยายามคิดเทคโนโลยีมาช่วยเหลือในเรื่องการมีบุตรยาก เพื่อแก้ปัญหาการลดลงของประชากรโลกอีกด้วยค่ะนอกจากนี้ อีลอน มัสก์ ยังตั้งมูลนิธิของตัวเองตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช สองพันหนึ่ง เพื่อช่วยเหลือด้านพลังงานแก่ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน และให้ทุนกับงานวิจัยด้านเทคโนโลยี รวมถึงพลังงานทางเลือกที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้เขายังมีการให้รางวัล X Prize แก่ผู้ที่คิดค้นเทคโนโลยีเพื่อลดการปล่อยคาร์บอนสู่บรรยากาศโลกอีกด้วย แต่กระนั้นมูลนิธิของเขาก็ถูกวิจารณ์ว่าให้เงินบริจาคที่น้อยมากค่ะเมื่อเทียบกับฐานะทางการเงินของเขา ซึ่งในปัจจุบันความมั่งคั่งของเขานั้นสูงเกือบ ห้าแสน ล้านเหรียญสหรัฐ และถือเป็นบุคคลที่ร่ำรวยเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยล่ะค่ะ ในปีคริสต์ศักราช สองพันยี่ ยี่สิบสอง ระหว่างที่ยูเครนกำลังเผชิญกับสงคราม อีลอน มัสก์ได้ส่งสถานีส่งสัญญาณดาวเทียมมูลค่ากว่า แปดสิบ ล้านเหรียญสหรัฐไปให้ยูเครน เพื่อให้สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ฟรี และประกาศว่าจะให้ใช้ต่อไปเรื่อยๆ ถึงแม้จะมีค่าใช้จ่ายปีละ สี่ร้อย ล้านเหรียญสหรัฐก็ตามค่ะ แต่ในเวลาเดียวกัน เขาก็ปฏิเสธที่จะปิดกั้นการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตของฝั่งรัสเซีย ซึ่งก็ใช้ดาวเทียมของเขาเช่นกัน โดยเขากล่าวว่าเขาเป็นผู้นิยมการให้อิสระทางความคิดกับทุกคน นอกจากนี้เขายังปฏิเสธการขอของยูเครนในการให้ช่วยโจมตีรัสเซียโดยใช้ดาวเทียม เนื่องจากเขาเกรงว่าจะทำให้รัสเซียตัดสินใจใช้ระเบิดปรมาณูเพื่อตอบโต้ค่ะ ในด้านความเกี่ยวข้องกับประเทศไทย อีลอน มัสก์เคยให้ทีมงานสร้างเรือดำน้ำจิ๋วและส่งมาประเทศไทยเพื่อเข้าช่วยเหลือทีมหมูป่าที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงในปีคริสต์ศักราช สองพันสิบเก้า แต่ก็ไม่ได้ถูกนำมาใช้จริง เพราะทีมช่วยเหลือเกรงว่าจะมีปัญหาและไม่เชื่อว่าจะใช้ได้ผล ทว่าหลังจากเหตุการณ์คลี่คลาย อีลอนก็เป็นหนึ่งใน หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คนที่ได้รับการยกย่องว่ามีส่วนร่วมในการเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยดังกล่าวจากทางการไทย แต่หลังจากเหตุการณ์จบลงก็ยังคงมีข้อถกเถียงระหว่างอีลอนกับทีมช่วยเหลือชาวอังกฤษที่กล่าวหาว่าเรือของเขานั้นใช้งานไม่ได้ และอีลอนไม่ได้ตั้งใจจะช่วยเหลือจริงๆ ทั้งนี้เขาก็ได้แย้งว่ามันทำงานได้จริง จากนั้นอีลอนเริ่มขุดคุยประวัติผู้ที่มากล่าวหาเขา และพบว่ามีประวัติเคยล่วงละเมิดทางเพศเด็ก หลังจากที่เขาทวีตเรื่องนี้ เขาก็ถูกฟ้องร้อง แต่ในที่สุดศาลก็ไม่ได้ลงโทษ เพราะเขาไม่เคยเอ่ยชื่อใครตรงๆในทวีตค่ะ บทบาททางการเมือง ในปีคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบสี่ อีลอน มัสก์สนับสนุนโดนัลด์ ทรัมป์จากพรรครีพับลิกันในการเลือกตั้งประธานาธิบดี ถึงแม้ในการเลือกตั้งก่อนหน้านั้น เขามักจะวางตัวเป็นกลาง และเคยกล่าวว่าตัดสินใจเลือกผู้สมัครอย่างบารักโอบามา และฮิลลารีคลินตันจากพรรคเดโมแครตซึ่งอยู่ฝ่ายตรงข้าม แต่เขาก็เริ่มไม่พอใจนโยบายมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะทางด้านเศรษฐกิจ การจัดการผู้อพยพ และด้านควบคุมการใช้อาวุธปืน ทำให้ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจสนับสนุนทรัมป์อย่างเป็นทางการค่ะ หลังจากได้รับชัยชนะทรัมป์ได้เลือกให้อีลอน มัสก์เป็นผู้นำหน่วยงานใหม่ที่ชื่อว่า Department of Government Efficiency หรือ ดอช เพื่อดูแลการทำงานของรัฐบาลให้มีประสิทธิภาพ โดยหวังให้เข้ามาปรับปรุงระบบราชการและลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ซึ่งจะเริ่มทำงานกันในเดือนกุมภาพันธ์ปีคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบห้า และเราก็คงต้องรอดูผลงานทางการเมืองของเขากันต่อไปนะคะในปัจจุบัน อีลอน มัสก์สร้างเมืองขนาดหลายพันเอเคอร์ในรัฐเท็กซัส ซึ่งมีมูลค่าประมาณ สองพันห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ โดยมีแผนจะให้ครอบครัวและพนักงานบริษัทอยู่อาศัย ซึ่งในนั้นก็จะมีทั้งโรงเรียนและมหาวิทยาลัยอยู่ด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือจะส่ง Super Thanks เป็นกำลังใจให้แคทก็ได้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ